เราก็ยังได้รับเกียรติในการเป็นพันทิป Expert Brand เหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้เข้าสู่ปีที่ สี่ แล้วทุกคน ตอนแรกก็ลุ้นนะว่าจะเป็นยังไง จะได้อะไร อันนี้เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเมื่อกี้เลยหูย ตัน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  ทุกคน ถ้าซูมมาใกล้ๆ ทุกคนก็จะคำเห็นคำว่า พันทิปส่งมาให้หมอนะคะ เราก็ยังได้รับเกียรติในการเป็นพันทิป Expert Brand เหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้เข้าสู่ปีที่ สี่ แล้วทุกคน ในหมวดหมู่ศัลยกรรมนั่นเอง วันนี้ เราจะมาแกะของขวัญขวัญเดี๋ยวแกะของแกะกล่องของขวัญจากพันทิปกันนั่นเอง ตอนแรกก็ลุ้นนะว่าจะเป็นยังไง จะได้อะไร อันนี้เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเมื่อกี้เลย เมื่อกี้จริงๆนะ เดี๋ยววันนี้จะมาแกะกัน หูย ตัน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 โอ้ปีนี้เป็นปีของสีสันสดใส โอ้ยน่ารัก ปีนี้เขามีนำบัตรด้วยแนะนำตัวนะ เราก็จะมี Happy New Year Card นะคะ อันนี้ก็จะมีพวงกุญแจแล้วก็มีการ์ด Happy New Year นะคะ หุย ในที่สุดวันในปีนี้เราก็จะได้หนังสือเขียนไอ้สมุดจดโน้ตนะคะ เป็นไอ้น่ารักอะแล้วได้ข้างหลังก็มีสติกเกอร์ด้วย ไว้สำหรับเรา jot note หรือแบบ ความรู้สึกต่างๆว่าเฮ้ยวันนี้ฉันรู้สึกอะไร หรือให้กำลังใจตัวเอง fighting อ่าต่อมา ปฏิทินปฏิปฏิทินปีนี้ clean clean นิดนึงนะทุกคน แต่ก็จะยังมีมังกรอยู่ให้ให้รู้ว่าเฮ้ยเราเดินทางเข้าสู่ปีมังกรทองแล้วนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเอง น่ารัก น้องเพี้ยนมีการเชิดสิงโตเชิดมังกรอยู่ตรงนี้ อุ๊ย กระเป๋าปีนี้มาในรูปแบบใหม่เวอร์ชั่นใหม่ น่ารักกว่าเดิมเราขอแกดูกระเป๋าเพราะสีแบบสีสวยมากเลยนะ อุ๊ยทำไมปีนี้พันทิปให้ของเยอะมากเลย ตามปีที่เติบโตนะคน เราเดินทางเข้าสู่ปีที่สี่ของพันทิปแล้วแตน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 แป๊บ น่ารักมาก เห็นไกลๆ โอ้โหเหมาะนะทุกคนสำหรับใส่เพราะว่าแบบครีมกันดงกันแดด prop บางๆเบาๆ แล้วก็เดินไป โอ้ปีนี้ เพื่อ พันทิปก็มีพัฒนาการการเติบโต เหมือนกันทุกคนมีสินค้าเยอะมากขึ้นกว่าเดิมเยอะมาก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 ปีที่แล้วได้หมวกกับปีที่แล้วได้ล่ม แต่ปีนี้ได้ทั้งกระเป๋าเตรียมตัวไป workation แล้วก็ได้ทั้งเสื้อด้วยโอ้ สำหรับปีนี้นะคะ หมอก็เป็นพันทิป Expert Brand เข้าสู่ปีที่ สี่ เราได้รับเลือกเป็นพันทิป Expert Brand ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ปีนี้ สองพันยี่สิบสี่ เติบโตขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ หมอก็จะทำหน้าที่ของหมอให้ดีที่สุด ถ้าใครแบบว่าอยากเจอการหมออยู่ตรงห้องไหนอะไรอย่างเงี้ย หมวดหมู่ศัลยกรรมทุกคน ถ้า search มาว่าต้นหลิวคลินิกเจอกันได้แน่นอน ก็ขอบคุณพันทิปมากนะคะที่ ให้เกียรติต้นหลิวคลินิกเราถึงแม้ว่าจะดูเป็นแบบน้องใหม่เพราะเพิ่งเข้าวงการถ้าเปิดจริงๆเนี่ยจะเข้าสู่ปีที่ห้านะทุกคนก็ให้เกียรติเราเป็นตลอดสี่ปีที่ผ่านมาเลยเพราะว่าให้เราเป็นพันทิป Expert Brand ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ โดยเฉพาะชอบเผือก ไปแล้วทุกคนหมอก็จะไปใส่ทั่วชอบเผือกก่อน